ประธานบริษัทหลังจากกลายเป็นเด็กก็รีบมุดเข้าไปในผ้าห่ม ผู้หญิงพุ่งเข้ามาแล้วเปิดผ้าห่มออกทันที แต่ใต้ผ้าห่มกลับเป็นประธานบริษัทในร่างผู้ใหญ่ ผู้หญิงเลยถามประธานบริษัท ประธานทำซื่อบอกว่าที่นี่ไม่มีใคร ผู้หญิงเข้าใจผิดคิดว่าเขาซ่อนลูกนอกสมรส ประธานกลัวความลับแตกจึงได้แต่ยอมรับกลายๆ ผู้หญิงสงสัยว่าตระกูลเพ่ยอาจถูกพลังอัปมงคลเกาะติด ประธานยังยืนกรานตามหลักวัตถุแต่ก็ขอบคุณเธอ ผู้หญิงบอกว่าถ้าจะขอบคุณก็ขอให้ตอบแทนด้วยตัวเขาเอง เธอยังบอกว่าค่อนข้างชอบเด็กตัวเหม็นคนนั้น ผู้หญิงเล็งเห็นกุศลบนตัวเขา เธออยากพึ่งเขาเพื่อคงพลังในการใช้คาถา ผู้หญิงสารภาพตรงๆว่าอยากอยู่กับเขา ประธานกลัวว่าถ้าโดนเธอแตะอีกจะกลายเป็นเด็ก ผู้หญิงอยากกอดเขาเพื่อดูดกุศล ประธานรีบหลบอย่างรวดเร็ว เธอกำลังเสียดายอยู่พลังอัปมงคลก็โผล่มาอีกครั้ง พลังอัปมงคลพุ่งตรงไปที่ห้องของคุณยายเพย ประธานหลบเข้าห้องน้ำเพื่อรอให้ร่างเปลี่ยน รอเป็นเวลานานก็ไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆ เขาเริ่มสงสัยว่ามีสาเหตุอื่นอยู่เบื้องหลัง ประธานไปหาผู้หญิงที่อยู่ในห้องของคุณยาย ทันทีที่ทั้งสองสัมผัสกันมือของผู้หญิงก็ส่องแสงขึ้น นั่นคือกุศลที่เธอเฝ้าตามหามาโดยตลอด คุณยายเพ่ยเห็นหลานชายแล้วกลับเข้าใกล้ผู้หญิงเป็นครั้งแรก และสั่งให้ทั้งสองแต่งงานกันในทันที